สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะมาทำนายฝันในสิ่งที่หลายท่านก็คงจะฝันอยู่หลายครั้งหลายครา คือการฝันเห็นคนรักเก่า การฝันถึงคนรักเก่า ไม่ใคร่จะดีนัก ท่านจะมีความเดือดเนื้อร้อนใจจากคนรอบข้าง ซึ่งเกิดได้ทั้งเรื่องในครอบครัว หรือขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานก็เป็นได้ ในอีกทางหนึ่ง ท่านอาจจะถูกหลอกถูกโกงให้เสียทรัพย์ ดังนั้น ท่านควรใช้สติ ตรึกตรองในการทำงาน หรือร่วมลงทุนกับผู้อื่นที่จะเข้ามาในชีวิตท่านระยะนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นเพศตรงข้าม การแก้ฝันสะเดาะเคราะห์เสริมดวง ท่านควรหาโอกาสตักบาตรทำบุญ อุทิศส่วนกุศล ให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับตลอดจนเทวดาผู้คุ้มครองตัวท่าน และหาโอกาสไปร่วมบุญทำทานกับมูลนิธิที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ต่างๆ เพื่อเป็นทานบารมีลดทอนสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาสู่ตัวท่าน สำหรับการถอดรหัสตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการฝันเห็นคนรักเก่า ซึ่งก็จะเป็นเลขคู่เป็นหลัก เลข 0 เลข 2 เลข 4 และเลข 6 ซึ่งในที่นี้จะเป็นความหมายถึงคู่ขัดแย้งคู่กรณีนั่นเอง สรุปตัวเลขที่ถอดรหัสได้จากการฝันเห็นคนรักเก่าคือเลข 0 เลข 2 เลข 4 และเลข 6 ก็สุดแล้วแต่ว่า FC จะนำไปใช้ประโยชน์ในด้านใด อย่างไรก็ตามการทำนายฝันเห็นคนรักเก่าเป็นลางที่ไม่เป็นสิ่งที่ดีนัก ดังนั้นมดเอ็กซ์จึงใคร่ขอให้ท่านพิจารณาก่อนที่จะลงทุนหรือทำกิจการใดที่เป็นความเสี่ยง คำทำนายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการนำเสนอ แนวทางในการทำนายฝันในสิ่งอื่นๆ ตลอดจนถึงสถานที่เที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย กับช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ